สำหรับเมนูวันนี้ผมก็ได้เตรียมเนื้อนะครับเป็นเศษเนื้อทำ เนื้อนึ่ง จิ้มน้ำพริกข่าครับ แบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็ ผงนัว ตามด้วย รสดีก็ ความจริงมันโดนอากาศก็ มันก็จะเป็นก้อนครับ ก็เลยไม่ดี เกลือหน่อยครับ ให้เป็นเส้นๆนะครับ เส้นใครเส้นมัน พร้อมไปย่างครับ นี้ก็ไฟ กำลังแรงดีมากครับผม ย่างแป๊บเดียวครับแค่รู้สึกว่า ไม่ถึงกระปุกครับ โอ้ไฟแรงดีจริงๆถ่าน เราย่างพอประมาณแค่นี้ครับหลังจากนั้นเราก็ ค่อยมาเตรียม ซึ้งมานึ่งครับไฟกำลังแรงครับ ใส่เข้าไปครับ นึ่งให้สุก พอสุกแล้วเราค่อยมาทำน้ำพริกข่ากันนะครับผม ในระหว่างนี้ก็ต้องใช้ เวลาพอสมควรนะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเตรียม อุปกรณ์ฟืนไฟนะครับ เราหั่นไปเพื่อที่จะไปตำเป็นน้ำพริกข่า เตรียมครกจิ๋วมาครับผม เบื้องต้นเราก็ตำข่าให้ละเอียดก่อน นี่เราได้ตำข่า ละเอียดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับผม เหมือนกับหมูหยอง ในระหว่างที่คั่ว พริกกระเทียมอยู่นี่ลมเมื่อกี้ก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะครับ ในระหว่างที่ พริกกับกระเทียมที่จะละเอียดแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปครับ ตามด้วยชูรสครับแค่นี้ครับผมน้ำพริกข่า กลัวเค็มก็พอก่อน ดีไม่ดีอาจเค็มนะครับถ้าใส่เกลือมากก็จะเค็ม ข่าผมได้ที่แล้วครับผมเดี๋ยวผมก็ จะเอาใส่ ภาชนะไว้กินกับเนื้อครับ นี่เลย ร้อนๆ ติดมันนิดๆอร่อยมากครับผม ติดมันนิดๆนะครับจิ้มกับน้ำพริกข่า บางคนชอบเผ็ดมากก็อย่างนี้เลยครับผม